จิตวัดสวายตัว
สวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับ
นี่ก็ตักลอกกันมาต่ออาเจงหองเราต้องยึดกัน
พายยอดรัก วันนี้ก็ได้มาอยู่กับช่องพายยอดรักโนดป่าเจียง
แต่เจ้าคือไอ้บนนี้ไอ้นั่นไอ้ใช่อะไร
นี่ก็
ตัด
สมหน้ารถใส
แต่วิ่งแต่วิ่ง
ขนหญ้าคันใหม่ของพายยอดรัก นี่
มองงานสัตว์บิดด้วยเรื่องน้องเนี่ย
ที่ยอดรักได้
ไอ้กันนั่ง
เวลาไปก็วัด
ทำหัก ก่อนตกมัน
มันเก่าเฮ้ยจริง
ก็
เอาวัวตัวที่เราจริงสัตว์ดิบด้วยวัน
ได้ทำมาใหม่
ตัว จริงก็ไปกำลังไอ้กูยิงด้วย
กำลังอะไรเกิดเตะ
ก็
ก็เบ็ดเสร็จก็ประมาณ
ดิบด้วยไปเจอบุญนี้ที่นาบุญ
ยืด
5-6 พัน ทั้งล้อทั้งเพลา ทั้งลูกปืน แล้วก็ซื้อไม้ซื้ออะไรมาทำด้วย นี่ก็มาดู
หมูแน่นะ อาเจียง
จริงน้อย
พี่ยอดรัก
โจฉลาดนะจริงดื่มเนอะลึงไปอารมณ์ว่าจริงสู้ไอ้กูน้องสู้ลูกกิ๊
อาพวกนั้นชูลูก
เนี่ยเนี่ยเคยกินน่านะล่ะสมันจะลาบิงเกล
แต่ไปดีเกล
เนี่ยสุดท้ายละอยู่กันเนี่ยจริงกูไง เนี่ยจริงเรือจริงหัวรองเอาว่ารองสั่งเนาะมึงสัตว์อดสมมาเจ้าสู้ สังเกตไอ้จริงเนาะมาสัตว์สู้สำเร็จกูนี่ สัตว์สู้กูนี่
ตัวกลัวแล้วกัน
อาบิงไงจู
บังต้นไม้
ในการที่ห้อยเอาไปแก้เลย ไปเขาโดนนี่สัตว์โดนจะลองเจ็ดสมุดีเลย
ก็ยอดรักก็ได้
อยากจุดุ
ยืนโยก โยกซ้ายโยกขวา น้ำมันก็ หยุด
หัวเมาหัวมนนะเจียงว่าสินชัยนะ
ไหลอยู่ตลอด
พอเป็นแชร์ยิงสะอาดสักใบอันนั้นเลย
ทั้งขมัก
เสียใต้ลาจูนี่
ทั้งตรงจู
ที่ไปเราฝึกนะโมนาฝึกนะควรฝึกและวัดจาไทย
หลวงพี่เขาบอกว่าถ้า
โมกันแน่
น้ำมันตรงจูไหลเยอะ ก็
ไอ้ฝึกนะเกียร์วัดจาใส่
จะดีขึ้น ก็มีสิทธิ์หายไว
ไอ้เนี่ยเกาบุยหนึ่งก็น่ารถเนี่ยดู รถตรงแวเลยบุย
แล้วเรือมันสั่งกับบัตรลำ
เปียกไปหมดเลย
รถ เอาตัวทำเสื้อนี่หัวใจจะทำกู
ขาทั้งสองข้าง
ไปจูการจนบุรี
ขาหลัง
การบนเรือทำเสื้อ
สองข้าง
ทำเชื่อง
เปียกน้ำมันไปหมด
ก็ สิงมัน
อันนี้ผมก็
วัดทำสิง
ทำสิงวัดทำสิงเนี่ย
วัดทำสิง
มันทำเสื้อทำสิง
แอบ
ให้เจ๊อาเจ๊เนี่ยกูนั่งมัน
อยู่ต้นไม้
กระหมกแม่แล้ว
แอบเขาอยู่
ข้าว
ในต้นไม้ดู อาการของเขา ดูแล้วก็
อาบินโม
เขาก็ไม่เต้นใส่ไม่อะไรเหมือนกับ
ทำเท
เชือกอื่นนะครับ
เทพ
เพราะว่า
แต่ปลาสินชัยนอนที่ฝึกกันนอน
ดูแล้วนี่ผมก็ว่าที่เท่าที่ผมดู
ไอ้ฝึกแล้วฝึกไอ้เจียงไปกับบิ๊กกับกลม
ผมว่ายอดรักตกมันก็
ตั้งคอนี่ เพราะอันนึงใน
ไม่ค่อยเต้น
ฝึกแต่ลูกคนแม่เลยบิ๊กเลยไปคอดคอ
ใส่ใครนะครับนอกจากจะเป็นรถ
ไอ้นบเลยที่ยา สังเกตการณ์เลย
ไอ้บีบึงไปเกิดเพลงกันมาบึง ไอ้ดิ้งควาละ
หรือว่าเขาคับแค้น
แยกละไอ้กว่าคอไอ้ซอ
ใครนี่เขาจะเต้นใส่
ไม่ไอ้กว่าตู้ไอ้ซอ
ไม่ชอบใครจะเต้นใส่
ก็เรื่องดิ้งซาโซ่ด้วยแล้ว
นั่นเนาะอาเจียนสุขนากี ประมาณ6 เดือน 7 เดือนเริ่มเกแล้ว ไอบีอี